สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ลั่นทุ่งนิวส์กับผมฤทธิรอนนะครับอยู่กับคุณณัฐนันท์เช่นเคยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสนับสนุนโดยนะครับไร่เทพและดินเทพนะครับอันนี้เป็นสปอนเซอร์หลักของเรานะครับเราไม่เคยลืมเรารักที่สุดนะครับ
วันนี้นำข่าวอะไรครับพี่
เคลิ้มเลยวันนี้
ทำไมครับ
อัดมาเยอะ
สายเขียว
ใช่ครับกัญชาครับเขาบอกเคลิ้มเราเคลิ้มตามเขา
อย่างไรก็ตามนะครับกรมศุลกากรเขาออกมาเตือน
จริงเนี่ย
นะครับสำหรับสายเขียวที่มีความประสงค์จะนำเข้าพันธุ์กัญชา
ว่า อ๋อ
จะต้องมีการผ่านพิธีการศุลกากรให้ถูกต้อง
ต้องมีตัดริบบิ้น
พิธีการศุลกากร
ก็คือการตรวจสอบง่ายครับ
ใช
ผมก็ขำๆไปนะ
่ เพราะว่าถ้าหากมีการลักลอบนำเข้านะครับหรือว่านำมาโดยไม่ผ่านใบอนุญาตเนี่ย
ใช่ อืม
จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายศุลกากรมีโทษทั้งจำและปรับครับผม
อ๋อ ก็คือไม่ได้มีความผิดในการปลูกแต่มีความผิดในการนำเข้าถูกไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอาแยกประเด็นนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการลักลอบนำเข้าเมล็ดพันธุ์กัญชาแล้วก็ต้นกล้ากัญชาจำนวนมากนะครับตามตะเข็บชายแดนของประเทศไทย
ใช่ อ่า ใช่ใช่ อืม
เนี่ยแล้วบางครั้งก็ไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรด้วย
เขาไม่ได้มีการตรวจสอบนะก็เลยไม่ได้มีการเสียภาษีหรือว่าไม่มีการนำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ใช่ผู้ที่นำเข้าแบบผิดกฎหมายนะครับก็จะได้รับโทษตามพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช 2560 ในกรณีแรกก็คือว่าหากนำเข้ามาในประเทศไทยโดยไม่ผ่านพิธีการศุลกากรเนี่ย
อ่า อืม
ถือเป็นความผิดฐานลักลอบนะครับ
รับรอบ
หนีศุลกากรตามพระราชบัญญัติศุลกากรมาตราที่242มีโทษจำคุกไม่เกิน10ปี
ครับ อืม
ปรับไม่เกิน4เท่าของราคาของรวมอากรครับ
อื
แล้ว
โทษจำเยอะนะครับแต่โทษนำเข้าไม่เท่าไหร่เอ้ยโทษปรับไม่เท่าไหร่
ใช่แล้วก็กรณีที่2ก็คือว่าหากนำเข้ามาโดยผ่านช่องทางศุลกากรแม้ว่าปัจจุบันกัญชาจะถูกปลดล็อกจากยาเสพติดประเภทที่5แล้วนะครับแต่ว่าการนำเข้ายังคงคำนึงถึงกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย
อ่า อืม
ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติพันธุ์พืชพระราชบัญญัติกักพืชแล้วก็ดังนั้นนะครับกัญชายังถือว่าเป็นสินค้าที่ควบคุมการนำเข้าอยู่นะครับหากไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยก็ต้องรับโทษไปนะครับผม
อื ม ครับผม